มันต้องนะ
นี่นี่เลย
ฮ่าฮ่า
ปอนปอน
เห็นยังน่ะ
กลัว จะไปไหน
ไม่ ไป
จะไปเชียงใหม่เหรอ
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
กรุงเทพ ไปไป อินเดีย
จะไปอินเดียไอ้พินจะไปอินเดียนะครับ
จะไปละหมาด ไปละหมาดกัน ได้
ปอดปอด
ไม่
มีไฟแดงด้วย
ตุกมากอ่ะ
ดู
เออ
ปอดปอด
ตุกมากโอ้
วิวสวย
พ่อนั่นน่ะ เล่นน้ำใช่ไหมแม่เนี่ย
โอ้โห
นี่ไง อุ้ยอยากเล่นน่ะ อ่า
เด็กน้อยสองคน
พ่อเอาปะ มา
คนแก่หนึ่งคนนะครับ พี่มองผีก็ย่างเล่นได้เด้พี่
สวยจุงเบย
ขอให้ม้าอยู่นี่ทางนี่ ดูสัน
ไปเลย พ่อขอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ
พ่อหนูขอถือ กระดิกกระดัก
อืม ค่าโรงแรมเหมือนละจักบาทไป
พันหนึ่ง
สี่ห้าพัน
มานอนที่นี่เลยสวย
เจ็ดพันโอ้โห
พ่อ ขอถือ
ทางนี้ก็มี
โอ้ย
นี่มีสระน้ำส่วนตัวพร้อมจักบาทไป
อยู่เลย อยู่เลยได้ไหมอ่ะ อยู่เลย
โอ้ไฟแดงอยู่นี่ก็มีอีก นี่มันหมู่บ้านอะไรนี่
หมู่บ้านไอโกะ
บ้านคนป่าเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ ดีแบบ หวัดดีจ้ะตัวตลกตัวตลกท่าเด็ก
มันตัวอะไร
สนุกมาก อ้าว
ปะปอ
ไปไม่ได้เลย แม่กระเป๋าล่ะพ่อแม่กระเป๋ายังไงปินพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขียไอ้เขีย
อุ้ยอีแช่
ไส้เดือน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือไดโนเสาร์
ไส้เดือนยักษ์มันคือไส้เดือน
เอารถจอดเฉยเอารถจอดทำไมอ่ะ
รถพังแล้วรถไฟ
เอารถพังรถไปไม่ได้รถพัง
ไฟ บ้าแล้วเขาค่อยๆเข้า
เอา นึกว่ารถพัง
อ๋อ อ๋อ
Oh no
อ๋อ อู้ตามสีแดงด้วยตามสีแดง จับเชือกมัน ตอนนี้เราถูกกินเข้าแล้ว
Oh no ไม่ช่วยด้วย
โอ้ย นี่เราอยู่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่ที่ที่มืดค่ำ
เราตอนนี้เราอยู่ในท้องไส้เดือน
ออกมาแล้วเราจะออกได้แล้ว ไปจ้ะ ไปกันต่อ ของไส้เดือนมีวิบวับ
เอาออกมาแล้ว
แก้วที่มัน
ไม่เอาแบบนั้น ไม่ต้องเอาปาก
วิสวยเลิศ ชัด
อือหืออะไรนี่ กระโดดลงได้ไหมนี่
กระโดดลงได้
หญ้านุ่มๆ
งานนุ่มๆสบายๆ ว้าวแล้ว
วิว
วิวกำลังดี
โอ้ทำผู้ใดโซบานว่าปันเป็ดเสร็จ มันหมื่นหนึ่งเลยนะค่าบ้านนะ
มันล้าง อู้ป้ายแดงด้วย
ถ่ายหน้า
อุ้ยน่ากลัว
โอ้นี่ไงหน้าตามันไส้เดือนยักษ์
ไส้เดือนยักษ์นะครับ
ตามันสีแดงด้วย
ดูนะ
มันตายสิมันแปรงฟันไหมนั่น
ไม่
ฟันมันเหลืองแล้ว
ฟัน
ฟันมันเหลืองมันฟันหนูแล้ว
ไม่ฟันคอ
อันนี้เราอยู่สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ แม่แม่ชอบที่นี่ได้ไหม
ใส่ว่าไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์เฮ้ยถ่ายเลย นี่แน่
มานี่ส่งกล้องฉันมา มาปล่อยพ่อ ชื่อเอง เราชื่อให้พ่อ อุ้ยตากระตุกแบบเสียง
กุกกักกุกกักกุกกัก กุกกักกุกกักกุกกัก
พ่อถามแม่หน่อย เอออยากเล่นอันเนี้ย
แอดแอ
อันเน
ด
อุ้ยเขาพ่อเขาซื้อกงซุ้มด้วยอ่ะ พ่อ
โอ้มีสระน้ำส่วนตัวความเนาะ
เช่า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 เลยเช่าเลยมันสวยขนาดนี้ฉันจะไม่เช่าละ
เช่าไหม
เช่า
หมื่นหนึ่งเลยนะ
แล้วแต่
แล้วแต่แม่มันยังไง
คนรักสุขภาพ
นี่หลังใหญ่ นี่น่าจะสองห้อง
เหรอเท่าไหร่นะแม่สองพัน
หลังใหญ่
อุ้ยนั่นบ้านใหญ่ๆสนามน้ำน่ะ
เดี๋ยวพ่อพาไปถามว่ามันกี่บาท
โอ้ย ฉันอยากมาเช่าที่นี่ ฉันชอบที่นี่ที่สุดเนี่ย
โอ้นี่
เอาอันนี้นะ ฉันชอบแบบ
มาเล่นน้ำคนก็เห็นสิบ้านหลังนี้
ก็เห็นที่เลย
ออดออด เฮ้ยมีบอลลูนด้วยว่ะพิน
ก็ถ่ายทางนี้ด้วย ได้ไงเราจะเล่น
อย่าขึ้นไปข้างบนมันจะตก ไม่เจ็บหรอกเฮ้ย
เอาเด็ก
กระต่ายน้อย
กระต่ายน้อยน่ารัก
ไม่ใช่กระต่ายแล้วเหรอ
กระต่ายตื่นตู โอ๊ย
อุ้ยนี่ไง
สำลี
เอาเหี้ย
โปลิส
โพส โพสแปลว่า ของโพสไอ้
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยลูกโป่งน้อยน่ารักจังเลยพี่ฟินไปถ่ายตรงนั้นด้วย
ทำไมไม่มาเช่าอุ้ย เรียกอะไรโป
กลับมาแล้วนี่แม่บ้านหลังนี้ไหม มีสวนน้ำไหมนี่
มี
มีบักใหญ่
อันนี้อันนี้บ้าน
กลับมาแล้วจ้า
ปิดดีปิดดี ปิดดี
กลับมาแล้วโน่นนี่
เฮ้ย
อย่ายื่นมือออกไป นี่มันชื่ออะไรเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้
ตาตัวนี้ชื่อน้องหมีแสนน่ารัก
ไม่มีเด็กด้วย ว้าย นี่ไงปั๊มน้ำมันไอ้โฟมันถ่าย
ฮ่าฮ่า ช่วยด้วย
อ๋อถึงแล้ว
ช่วยด้วย
ไอ้ไอ้สี่ตัวนี่
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
ไอ้โฟไอ้ปินไอ้โน่ไอ้กอน สี่ตัวพอดีเลย อ๋อ
เราจะข้ามไปทางไหนอีกกันนะ
ไอ้นี่ไอ้เขียวตัวนี้
เขียว
ไอ้มันนี่
เขียว เขียวปื้ด ไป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 
อ๋อ ทางนู้นก็คือห้องน้ำ
อะไรนะ ห้องน้ำสวยสวรรค์ ก็ไอ้นี่ค่ะ
เฮ้ยปั๊มน้ำมันอีกแล้วทำไมเขาชอบเอาปั๊มน้ำมันมาตั้งจังเลยวะ
ฮ่าฮ่า เออ
เออ
ไอ้เขียวกับไอ้แดง
โน่น
ไม่แดดพอดีเลย
ฝั่งโน้นไอ้ฮัก
ไอ้เขียวกับไอ้แดง
ไอ้แดง
นี่ไอ้ตัวสุดท้าย
ตัวหนึ่ง
อย่ายื่นมือออกไป
จะห้องตัวหนึ่ง
ถึงแล้ว สนุกป่ะมัน <laughs> ไปลง
ไส้เดือนไส้เดือนยักษ์
ไอ้ไส้เดือนยักษ์
ไส้เดือนยักษ์คนน่ากลัวเลย ไปบ้านนี่
ทำมือแบบนี้สวยมากเลย
อุ้ย